วันนี้ก็ มาพบกับ Detail นะคะ วันนี้ก็ เข้ามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Brookhaven ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นเด็กน่ารักน่ารักนะ เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรดี วันนี้เรา เอาขออภัยค่ะ วันนี้เราก็จะมา ทำตัวเป็นอดัมตับเป็ด ไปเข้าบ้านคนค่ะ ไปปล้นบ้านอดัมตับเป็ด นี่เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นเด็กน่ารักน่ารักก่อน แล้วพอเขาหลงกลเราก็ ก็คือแบบ พอเขาหลงกลเราเราก็จะ มาบอก คือประมาณนี้ค่ะ คือเราก็จะแต่งตัวเป็นอดัมตับเป็ดค่ะ แต่ว่าต้องหาคนไทยก่อนนะ โอ้เซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทยเลยค่ะเอ๊ะหรือมี เซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทยเลยค่ะทุกคน อืมงั้นเราไม่แต่งตัวเป็น น่ารักน่ารักดีกว่า จะแต่งตัวเป็นอดัมตาเป็ดเลย นี่นะคะ อืม อืม ใครเนี่ย สงสัยค่ะเหมือนเขาจะไม่อยู่นะคะ ไปบ้านหลังนี้กันดีกว่า <coughs> ก่อนอื่น เตรียมของก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเตรียมเตียง นี่ ไม่มีใครอยู่ อันนี้บ้านของใคร โอเค เขาไม่อยู่นะคะ เออ โอเค อันนี้น่าจะต้องแต่งตัวเป็นอดัมตับเป็ดค่ะ ไม่เหลืออดัมตับขาว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนร่างก็แล้วกันค่ะ ไป วิ่ง เราได้แล้ว อดัมตับเป็ด เขาอยู่ตรงนี้ทุกคนเขาอยู่ตรงนี้ ไปสักทีสิไป ไป ไป เออเขาพิมพ์อยู่ ไปแล้วเขาไปแล้วไปยังอะทุกคน ไปแล้ว ไม่มีเสียงเลยทุกคนนึงรู้ นี่ ถ้าใครไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหนล่ะคะตู้เซฟอยู่ตรงนี้ค่ะถ้ากดตรงต้นไม้ตรงนี้ อ้าว อ้าว นี่ ทุกคนระเบิด เย้ ออก ได้แล้วค่ะทุกคน ได้ตังค์แล้ว ไปบ้านหลังอื่นต่อค่ะ มีคนอยู่ ทุกคนระเบิด ตูม ได้ตังค์แล้ว อือ วับดีกว่าวับวับวับเอ๊ะ นะทุกคนไปบ้านหลังไหนต่อดีอ่ะ เดี๋ยววับก็แล้วกันนะ เป็นบ้านคนอังกฤษเฉย
อย่านั่งเลยที่ลูกจะไปเปิดไฟ
อันนี้ปล้นแล้ว เฮ้ยทุกคนอันนี้ยังไม่ปล้น เฮ้ย เอาเลย เอ๊ะหรือว่าปล้นแล้ว ยังไม่ปล้น อ่ารีบไปดีกว่ารู้สึกเหมือนจะมีคนอยู่นะทุกคน โอเค yes ได้แล้ว เรายังไม่โดนใครแบนจากหลังเลย
โอ้โอ้ร้อนแบบมาก
ทุกคน เซิร์ฟนี้คนน้อยมากเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ บาย โอเคค่ะทุกคน นี่เราก็เข้ามาเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะคะ ไม่รู้อุ๊ย
ๆ ถ้าหนูเอาข้าวผัดหนูจะเอาไข่เจียวก็ไม่ว่านะ มาชิมก่อนนะ
คนไทยหรือเปล่า
Detail
ไม่ใช่คนไทยโอ้ย
ลูกมาชิมก่อน
แป๊บนึงนะคะทุกคนขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ มาแล้วค่ะทุกคนโอ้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 
กินในกล่องนี้หรือยังไง
ตกใจหมดเลยทุกคน
กินในกล่องใช่ไหมลูก
ตอนนี้เที่ยงเลยเที่ยงเที่ยงอะไร
หนู
เที่ยงคืนค่ะ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวว่าไปบ้านกัน แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเรียกบ้านนะคะ นี่ทุกคน บ้านนี้ดูเป็นไง ก็ไม่ค่อยเฮ้ย เฮ้ย บ้านนี้คนสร้างบ้านเยอะเนอะทุกคน ไปเอา บ้านหลังนี้ก่อนก็แล้วกัน เราจัดปาร์ตี้เลยบ้านหลังนี้แต่สวยดีนะ ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แอบ
อืม
ไม่ไม่แบนเราไม่ได้หรอกไม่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  แบนเราไม่ได้หรอก ลืมเต็มของลืมเต็มของ แต่แล้วลืมเต็มของ ลืมเต็มระเบิด แบนเราไม่ได้หรอก เราอยู่บนถนนแบนเราไม่ได้หรอก ไปสิไปเร็ว ไป อ่าไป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 เร็วไปไป คนนั้นน่ะไปคนนั้นน่ะเนี่ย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  โอ้ my god ไปละ
อืม มันเป็นเศษขี้ฝุ่นนะใต้เนี้ย
แม่
ใต้เก้าอี้อ่ะ
หนูเข้ามาได้แล้วทุกคน ไปแล้ว เขาทำอะไรอ่ะ
หืม
เขาทำอะไรหรอ
ใครทำอะไร
ไม่รู้ หนูบอกคุณผู้ชม
งง เกมอะไรอ่ะ
จะบอกไงแม่
หืม
จะบอก ทุกคน
นี่อะไรตัวดำอ่ะเป็นเงาอ่ะ
หนูเป็นอดัมตับเป็ดไง
อีกครั้งนะ
น้องคนมีใครรู้จักอดัมตับเป็ดกับอดัมตับขาวบ้างไหม
มีด้วยเหรอ
วิกกี้
อืม
หาวิธีเข้าบ้านยังไงอ่ะ เอิญดูแลทุกคนหลังบ้าน โอ้
หึ ภูเขา อืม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  กินไส้กรอกอยู่เหรอ อ๋อ ก็ว่าอยู่
คือหายฟิโอ้
โอ้
ทุกคนเดี๋ยวลอง ต้องสมาธิก่อนนะ นะคะ เข้าบ้านมาได้แล้วทุกคน จ้าโดนแบน ไม่ แต่ไหนๆก็หยิบตังทันจ้า หยิบตังทันไม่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  โดนแบนไปโดนแบนบ้านไปหนึ่งหลังแล้วจ้า เดี๋ยวอันนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายเนาะ เพราะว่าเราถ่ายมาประมาณสิบห้านาทีแล้วเนาะ ประมาณสิบห้านาทีแล้วทุกคน แล้วก็เลยคิดว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะ โอเค แต่ผมจะแบนทันนะทุกคน ไม่รู้อ่ะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ พ่อพ่อ เอิ่ม งั้นเดี๋ยวเรา เอาเอาเราเข้าบ้านผิดคนแล้ว โอเคทุกคน แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย